สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ Littlebeam Channel วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยแน่นอน เพราะว่าวันนี้บีมจะมาทำ hometour หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะบีมจะมาให้ทุกคนดูความแตกต่างระหว่าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะบีมติดฟิล์มกรองแสงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าตอนกลางวันคนภายนอกก็มองเข้าไปข้างในไม่ได้แล้ว เพราะตอนนี้นะคะบีมติดฟิล์มกรองแสงของไฮคูค่ะทุกคน เขาบอกว่าไฮคูเนี่ยเป็นฟิล์มที่แบบดีที่สุดในประเทศไทย คือคนทั่วโลกเลือกใช้ไฮคูนะคะบีมก็เลยตัดสินใจติดฟิล์มเลยค่ะทุกคน บ้านบีมจะหันไปทางทิศใต้ใช่ไหม ซึ่งทิศใต้เนี่ยทิศตะวันตกจะอยู่ฝั่งนู้น ตอนบ่ายแสงเข้าบ้านบีมเต็มๆเลยค่ะ ถึงแบบอาจจะถ่ายคลิปถ่ายรูปสวยก็จริง เพราะว่าแสงเข้าใช่ไหมแสงจะสวย แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเปลืองไฟแล้วก็ในบ้านร้อนมากๆค่ะ แต่หลังจากที่บีมอะติดฟิล์มกรองแสงไฮคูไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้บ้านบีมรู้สึกแบบเย็นสบายมาก ไม่เชื่อถามอาร์มจริงไหม
จริง ตอนที่ทำงานตอนแรกที่ไม่มีฟิล์มไม่มีผ้าม่านอะไรเงี้ยนะ รู้สึกว่าแสงเข้ามาแล้วเหมือนโดน ยู วี อ่ะ
นอกจากได้ความเป็นส่วนตัวแล้ว เรายังแบบกรองแสงกรอง ยู วี ได้อีกด้วย
ใช่แล้วรู้สึกตัวนี้ที่บีมเลือกอ่ะรู้สึกจะมีเป็นความเข้มประมาณหกสิบมั้งแล้วก็สะท้อนแสง
อ่า แต่ว่าพอไปอยู่ข้างในนะคะ มองออกมาข้างนอกอ่ะ เราจะไม่รู้สึกทึบนะ
อืม
จะรู้สึกแบบสว่างโปร่งโล่งสบายเหมือนเดิม เดี๋ยวบีจะพาทุกคนเข้าไปข้างในกัน ไปไหมคะ
ไปเลยก็ได้
ไปค่ะ พอเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ บีมจะอธิบายเป็น step by step ไปนะคะทุกคน ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นเป็นชั้นใส่รองเท้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆก็นี่เลยค่ะ มูลี่นะคะบีมเพิ่มมานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลย และบีมก็ได้ใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บีมบอกไปนะคะ และเราเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโซนนี้เลยค่ะ เฮ้ยโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ กระจกนั่นเองนะคะ เป็นโซนที่บีมบอกว่าเวลาใครเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอโซนนี้เป็นโซนแรกเลย ก็คือเป็นแบบโซนกระจกนะคะ ซึ่งตรงนี้คือบีมติดเป็นกระจกเพราะว่าเนื่องจากพื้นที่ในบ้านบีมนะคะ ก็ไม่ได้กว้างมาก และเราอ่ะเป็นคนที่แบบอยากให้บ้านดูกว้าง แล้วก็โปร่งโล่งสบายอย่างเงี้ยบีมก็เลยอยากให้มีกระจกเพื่อสะท้อนบ้านเรานิดนึง พอเราติดกระจกปุ๊บเออ มันก็ดูสะท้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน
สวัสดีครับคุณบีม
อันนี้ก็คือเป็นพ่อบ้านของบีมนะคะ จาก อี พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นอะไรนะ เป็นช่างนะคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> และส่วนนี้นะคะก็คือ double volume ของเรานั่นเองค่ะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะบีมก็ได้ติดเป็นผ้าม่านของเรานะคะแล้วก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงแล้วก็มีเฟอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือโต๊ะกลางนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะกลางแล้วก็โซฟาด้วย ลืมไปเลยว่าบีมมีโซฟาเพิ่มนะคะ โต๊ะกลางของบีมอะยังไม่ชัวร์นะคะว่าจะเป็นโต๊ะนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้บีมเอามาใช้ชั่วคราวเฉยๆ โต๊ะกลางที่บีมสั่งทำไปจะเป็นรูปแบบนี้ ติ้ง อันนี้นะคะ แต่ว่ามันใช้เวลาทำประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันเลยบีมก็เลยอยากทำแบบ home tour ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนดูก่อน ก็เลยเอาอันนี้มาก่อนนะคะ แต่ก็โอเคถือว่าใช้งานได้นะคะทุกคน และตอนนี้นะคะสิ่งที่แบบทำให้บ้านเปลี่ยนมากๆ นั่นก็คือผ้าม่านค่ะทุกคน ผ้าม่านของบีมนะคะ บีมใช้เป็นผ้าม่านเทฟลอนนะคะ ตัวเนี้ยคือจะกรองแสงให้เรากรองแสง ยู วี ให้เราดีมาก แต่เราสามารถเลือกได้นะ เราสามารถเลือกสีได้ เลือกความทึบของผ้าม่านได้ อย่างโซนข้างล่างชั้นล่างของบีมอะบีมจะเลือกเป็นสีอ่อน เพราะว่ามันก็จะคุมโทนกับบ้านของเราจะสไตล์แบบ homey มูจิมูจินิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็มีผ้ากรองแสงให้เราอีกชั้นหนึ่ง ส่วนข้างบนห้องของบีมนะคะ บีมก็ใช้เป็นผ้าม่านสีทึบค่ะทุกคน พูดเลยว่าข้างบนนี้คือทึบจริง ทางบ้านบีมอะบีมจะติดม่านสลับมูลี่เพื่อลดความเลี่ยนของบ้าน ถ้าสมมติว่าเราติดม่านทั้งหมดหรือว่ามูลี่ทั้งหมดอะบ้านเราจะดูเลี่ยนนิดนึง เราก็เลยแบบสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสับวางสับวาง ตรงไหนควรติดมูลี่เราก็จะใช้เป็นมูลี่ ตรงไหนควรติดเป็นม่านเราก็จะใช้เป็นม่าน เราก็ดูตรงประโยชน์ใช้สอยด้วย แล้วก็ความสวยงามด้วยนะคะ จะบอกว่าร้านนี้ผ้าม่านสวยมากๆเลยนะคะทุกคน และมูลี่ไม้ของบีมนะคะ ทางร้านเขาใช้เป็นไม้ form wood นะคะ ทุกคนก็คือกันน้ำกันเชื้อราด้วย อันนี้ก็คือดีจริงๆ แล้วก็แม่ค้าน่ารักมากๆค่ะ บีมขออนุญาตแปะช่องทางการติดต่อไว้สำหรับใครที่แบบอยากติดม่านสวยๆแบบบีมนะคะ แปะเลยค่ะ ติ๊งติ๊งติ๊งโอเคตามวาร์ปไปเลยนะคะ
Okay.
โต๊ะกลางตอนแรกก็ไม่ใช่สีนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าข้างล่างของบีมอ่ะมันเป็นสีไม้เข้มใช่ปะแต่ตรงนี้จะเป็นดูหินอ่อน เพราะว่าซื้อมาแล้วเป็นสีนี้แล้วมันหลุดโทนบ้านมากทุกคนบีมก็เลยใช้หินวีเนียร์ของ double volume ที่เหลือเนี่ยเอามาตัดนะคะ แล้วก็เอามาแปะ มันก็เลยได้เป็นแบบนี้อ่ะเราลองแบบนั่งฝั่งนี้ แล้วก็ลองยิงไปนะคะ เห็นปะตรงนี้มันก็จะคุมโทนกับตรงนี้เลย เห็นไหมบีมเอาให้มันคุมโทนกันมากขึ้นนะคะ ส่วนโซฟาของบีมนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าอ่าเป็นโซฟาที่เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้บีมสั่งทำนะคะทุกคนความยาวประมาณ สองร้อยสิบเซนติเมตรตัวนี้ก็คือสั่งทำมา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อืม
นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แถมหมอนนะ คือหมอนนี่บีมซื้อมาจากมูจิ
อืม อื ม
เออก็คือซื้อไส้มาแล้วก็ซื้อปลอกหมอนมาเองนะคะ คือเลือกให้เข้ากับสีโซฟาแล้วก็ซื้อมาเลย
เป้าหมอนประมาณเท่าไหร่นะ
สลับ ตัวหมอนนะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ปลอกอีกร้อยกว่าบาท
อืม
รวมกันก็ตกประมาณ สองสามร้อยเนี่ยแหละ
อืม
ส่วนหมอนไข่ดาวนี้นะคะ <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดบีมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวบีมจะแปะ reference ให้ว่าสิ่งที่บีมสั่งเป็นยังไงนะคะ คือตอนแรกบีมอยากได้เป็นไข่ดาวแบบนี้ ติ้ง เอาบีมไปกดสั่งมาบีมได้ไข่ไข่ดาวแบบนี้ค่ะ จึ้ง แต่ก็น่ารักดีก็เอาไว้ใช้นอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนแจกันนี้นะคะ ก็เราซื้อมาจากร้านใน ไอ จี อ่ะบีมซื้อมานานมากเลยทุกคนบีมซื้อก่อนที่บีมจะซื้อบ้านหลังนี้อีกอ่ะ มันเป็นของที่แบบมีตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเก่าแล้วบีมจำ
อืม
ไอ จี ไม่ได้ แต่ว่าถ้าหาได้เดี๋ยวบีมจะมาแจ้งใน description อีกทีนึงแล้วกัน แล้วส่วนโต๊ะนี้นะคะ ก็เพิ่งซื้อมาในราคา สองหมื่น กว่าบาท แต่ว่าบีมได้ส่วนลดบีมได้ส่วนลดเหลือ หมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วนโต๊ะนะคะ โต๊ะกระจกบีมก็ซื้อที่ Index นะคะ นี่มาไหม
เช
อันนี้นะคะก็เขาเรียกว่าเตาผิงปะ ไม่รู้อ่ะบีมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ว่ามันเป็นร้านใน ไอ จี ค่ะ
เออ
เดี๋ยวบีมจะแปะวาร์ปในให้ใน ไอ จี ก็ได้ ถ้าสมมติว่าใครอยากซื้อตามนะคะ เดี๋ยว follow ไอ จี บีมไปนะ เดี๋ยวบีมจะไปแปะวาร์ปใน ไอ จี นะคะ แล้วก็อุปกรณ์แต่งก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรมามากนะคะ ก็มีเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าในอนาคตก็จะซื้อมานะคะ ส่วนเก้าอี้นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่เห็นตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วเนาะ
อืมใช่
บีมซื้อบีมสั่งทำค่ะ ใช้เวลา สามสิบ วันนะคะ ก็ราคาประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาท
อืม
นี่ เดี๋ยวเรื่องการแต่งบ้านอ่ะบีมก็จะปรึกษา interior อีกทีหนึ่ง ซึ่ง interior บีมนะคะ ก็คือเพจ Meaning Home นั่นเองค่ะ
อืม
พี่ interior ก็คือให้คำปรึกษาดีมากตั้งแต่บีมเริ่มทำยันแบบทำบ้านเสร็จ
อืม
ยันซื้อของเข้าบ้าน
อืม
คือหมดหน้าที่เขาแล้วเขาก็ยังแบบ support เรื่องการแบบน้องบีมควรซื้อนี้เข้าบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็คือทำให้บ้านเราสวยงามมาก ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังทำบ้านอยู่บีมก็แนะนำเพจนี้เลยจ้า มาในโซนถัดมานะคะ และในโซนถัดมานะคะก็คือห้องครัวของเรานั่นเองค่ะ นี่ ห้องครัวของบีมอ่ะจริงๆบีมจะมีโต๊ะทานข้าวนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าบีมใช้เวลาทำประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วัน ซึ่งยังไม่ตอนนี้คือได้แค่โต๊ะอ่ะขายังไม่ได้อ่ะ
อืม อ่ะ ถ้างั้นแปะรูปสิ
แปะรูปให้ ติ๊ง ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเก้าอี้อีกสี่ตัว แล้วก็มีพรมนิดๆหน่อยๆอะไร ทุกคนก็คิดภาพเอาว่ามันจะออกมาเป็นสไตล์ไหนนะคะบีมค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะทุกอย่างในบ้านเนี้ยคือบีมเลือกสีเองหมดเลย บางอย่างที่ตัดสินใจซื้อมาก็ผิดหวังบ้าง บางอย่างที่เลือกมาก็อู้ เข้ากับตัวบ้านเราได้ดีมากนะคะ ใครที่กำลังซื้อบ้านหรือว่าทำบ้านอยู่ก็สามารถเข้ามาดูคลิปบีมได้ แล้วก็ลองไปซื้อตามได้นะคะ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวบีมจะแจกวาร์ปถัดมา อันนี้เป็นโซนห้องครัวนะคะทุกคน เอ้ยบีมลืมบอกราคาโต๊ะ
เออ
โต๊ะที่บีมสั่งทำนะคะ แค่ตัวโต๊ะนะคะทุกคนก็ราคา สามหมื่นสามพัน บาท แต่ว่าใช้เป็นการแบ่งจ่ายก็คือแบบจ่ายก่อนเริ่มงานและตอนจบงานนะคะ มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัว ซึ่งห้องครัวก็คือได้ใช้งานแล้วปกติ ทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ยทำไมมันแตกต่างจาก อี พี ที่แล้ว เพราะว่าตอนนี้บีมติดมูลี่แล้วค่ะ ทุกคน
เออ ก็ว่าแหละแบบมันต่างจากอันเดิมยังไงนะ
ใช่ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าบีมติดมูลี่แล้วนะคะ เป็นสีขาว เพราะว่าถ้าบีมเปิด ทุกคนจะเห็นขอบดำใช่ไหม อย่างที่บีมบอกว่าพอมันตัดดำแล้วมันจะทำให้บ้านเราหลุดธีม
อ่าใช่
ก็ปิดมันสิคะ ก็ปิดไปเลยสิคะเนี่ย
อืม
นี่นะคะ แล้วบีมก็ซื้อพวกอุปกรณ์จานชามอะไรให้เป็นสีขาวหมดเลยเพื่อความคุมโทนนะจ๊ะ
อื ม อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟตัวเก่าเหรอ
ใช่เป็นไมโครเวฟตัวเก่า อันนี้ถ้าสมมติว่าใครติดตามมาก็จะเห็นว่าบีมเคยแกะกล่องรีวิวของใช้อยู่นะคะ ก็เป็นตัวนี้ก็คือเราก็เอามาใช้เลยก็อันนี้เป็นของ
อืม
Alltech นะคะใครสนใจก็ลองไปซื้อตามกัน
อืม ก็ชอบนี้มากเลยที่พิมพ์หยิบอ่ะขอดูหน่อย
บีมชอบนี้กว่า
เฮ้ย
มีใครอยากได้ไหมคะ อันนี้ก็อันนี้ซื้อมาจากโมชิโมชิ
อืม
บีมรู้สึกว่ามันน่ารักดี แต่ไม่ได้ใช้นะคะ มาโชว์เฉยๆ มันมีความแบบยูนิคอร์นเนาะ แล้วก็มีพวกผ้าเช็ดโต๊ะ
อืม
มีต้นไม้เล็กๆ แล้วก็มีที่ล้างมือ โฟมล้างมือ แล้วก็จะเป็น อ่า สบู่เหลวล้างจาน
อืม
สบู่เหลวล้างจาน
น้ำยาล้างจานก็ได้
อ๋อ <laughs> น้ำยาล้างจานนะคะ ก็ซื้อภาชนะมาใส่ให้ดูแบบเข้ากับตัวบ้าน ตัวนี้ก็ซื้อมาจาก
อืม
Index Living Mall นะคะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะ
อืม อืมอันนี้คืออะไรอ่ะวุ้นแปลภาษาเหรอ
ไม่ใช่ ตัวนี้คือสกอตไบรท์ค่ะทุกคน มีใครเคยเห็นบ้างสกอตไบรท์ที่หน้าตาน่ารักขนาดนี้
ขอดูตรงนี้หน่อยได้ไหมไม่เหมือนอันนี้เลยอ่ะไม่เหมือนปะการังอ่ะบีม
ใช่ ตัวนี้เหมือนขนมแบบขนมเค้กนมสดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือมันดูดีแล้วก็ดูคุมโทน มีก็เลยเลือกซื้อมา อันนี้เป็นสามอันเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ซื้อที่มูจิค่ะ
อื
อืม
ม อันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าใช่ปะ
โอเค ใช่นี้เตาไฟฟ้านี้ก็ได้ใช้งานแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็คือได้ใช้งานเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ก็คือเปิดได้แล้ว
อืมสะดวกสบายไหม
จาก สะดวกสบายนะ เพราะว่าปกติเวลาเราล้างจานอะน้ำมันจะกระเซ็นออกใช่ไหม
อ๋อ
เราก็ดึงมาชุบๆ ตัวก๊อกนี้บิงก็ซื้อมาจากโฮมโปร
อืม
ราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาท
อืม
ส่วนเตาก็ซื้อมาจากโฮมโปรเหมือนกันก็ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
อืม
แล้วก็เป็นตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ ก็จุได้เยอะ ตอนนี้ก็คือเต็มตู้เต็มเตียงแล้ว
โอ้โห ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โหสูงกว่าบีมอีกอะ
ก็คือแบบแช่น้ำไปเลยจุกๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ห้องครัวไม่มีอะไรแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยในโซนนี้กันนะคะ นี่โซนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าบีมติดม่านไปแล้วถ้าเทียบจาก
อืม
อี พี ก่อนนะคะ ก็จะเป็นห้องแมว
อ๋อมันเป็นผ้าม่านบางหมดเลยก็เลยดูแบบ
ใช่ ก็คือจาก อี พี ที่แล้วอ่ะ อาร์มเอาตะแกรงมาวางใช่ปะมันรกเห็นปะยังมีใครอยากติดตามผม มันรกแล้วมันก็ไม่สวย มันหลุดธีม มันไม่ควรมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้บิมก็ได้ติดผ้าม่านบังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาแมวไม่เห็นเราเขาก็ไม่ร้อง อืม แต่ว่าถ้าเวลาแมวเห็นเราเขาก็จะร้อง
อืม
ส่วนม่านตรงนี้นะคะ เขาก็เจาะราง ทุกคนจะเห็นว่าข้างบนเขาเจาะรางนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็จะไม่เห็นรางเลย ซึ่งตรง double volume เขาก็เจาะรางให้เราเหมือนกัน
อืม
นี่ สวยงามค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ทุกอย่างดูคุมโทนมากยิ่งขึ้นนะคะ บ้านเราก็ดูแบบอบอุ่นมากยิ่งขึ้น
อืม
และแม่ในโซนถัดมานะคะ เป็นโซนที่บีมชอบมากๆเลย ตามมาค่ะ และในซุ้มโค้งของเรานะคะ ก็คือส่วนนี้เลยที่บีมบอกว่าบีมออกแบบเองนะคะ ก็คือยังภูมิใจอยู่นะคะ ตามเข้ามาค่ะ พอเข้ามานะคะ ทุกคนหันซ้ายหันขวาก็จะเจอกับกระจกนะคะ ที่บีมได้นำเสนอไปเมื่อต้นคลิปและตู้วางรองเท้านะคะ ตรงนี้ก็คือบีมติดมูลี่แล้ว นี่เดี๋ยวบีมปิดให้ดู
อืม
ส่วนนี้นะคะก็คือบีมปิดประตูไว้แล้วก็คือเราปิดตายเลย เราจะไม่ใช้ตรงประตูตรงนี้เลยนะคะบีมก็เลยใช้เป็นมูลี่อ่ะบังขอบดำไปเหมือนเดิม
อืม
และสีมูลี่บีมก็เลือกเองค่ะบีมเลือกเป็นสีอ่อนลายไม้นิดๆนะคะ
อืม
พอเลือกออกมาตอนแรกอะความรู้สึกตอนแรกคือเราเป็นคนเลือกเองไง เราก็เลยรู้สึกแบบค่อนข้างกลัว
อ่า
ถ้าใครแบบได้เป็นคนเลือกมูลี่หรือเลือกสีผ้าม่านเองอะทุกคนจะแบบตัดสินใจยากมาก เพราะเราไม่รู้ว่าพอมาติดหน้างานจริงแล้วบ้านเราจะออกมาในรูปแบบไหน ตรงนี้แหละที่บีมกลัว แต่ว่าเจ้าของผ้าม่านเขาก็ให้คำแนะนำเราดีมาก เขาก็บอกว่าแบบส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเป็นสีนี้นะคะ คุณบีม หรือเขาอาจจะมีรูปมาให้ว่าสีนี้ถ้าติดไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะ มันก็ทำให้เราตัดสินใจง่ายยิ่งขึ้นค่ะ บ้านเราก็เลยออกมาแบบสวยงามมาก จริงๆ จริงๆ
Okay.
บีมก็ซื้อของมาประดับตกแต่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะไม่ให้มุมเนี้ยมันดูรก เพราะว่าข้างล่างของเราก็ออกมาสวยแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ถ้ามุมนี้เรายังมาวางของรกๆเงี้ย มันก็จะดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราไม่ให้ความใส่ใจกับมุมนี้เลย จะเป็นมุมเมียน้อย
อืม
<laughs> ลูกเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย hometour ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้องไหนที่ยังไม่เคยเปิดจะเปิดให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ห้องจะมีค่อนข้างเล็ก
อืม
คือจะเป็นพวกเนี่ยทุกคนตะแกรงมันอยู่ในนี้เว้ย ตะแกรงอาร์มอยู่ในนี้
อืม
ก็จะเป็นพวกเอ่อเครื่องดูดฝุ่น เครื่องทำความสะอาดต่างๆนานา แล้วก็จะเป็นเก้าอี้พับ แล้วก็ไฟเวลาถ่ายงานนะคะ
อืม
เราก็จะเก็บไว้ในนี้หมดเลย แล้วห้องนี้ก็คือห้องวงจรไฟนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือห้องทำงานของเรานั่นเองค่ะ และบีมเคยบอกว่าแบบห้องทำงานของบีมจะมีมุมน่ารักน่ารักใช่ไหมคะ น่ารักไหมล่ะครับ
เฮ้ยโครงนี้คุ้น
นี่ความน่ารักของเรานะคะ แล้วเวลาเราแบบนั่งทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะออกมาวิ่งเล่นออกมากินอะไรเงี้ย แล้วก็ดูเพลินเลย ห้ากงนะคะ ล่าสุดไปรับมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนก็รอดูคลิปได้นะคะสำหรับทาสแฮมสเตอร์ทั้งหลายนะคะ ก็ห้องนี้ไม่มีอะไรค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเอามานั่งทำงานกัน และตรงนี้ก็ติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผ้าม่านสูงมากนะคะ โซนนี้ก็อยากได้เป็น chandelier สักอันหนึ่งมาประดับไว้คงจะดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม และตรงนี้นะคะก็อย่างที่บิมบอกคือบิมเปลี่ยนเป็นกระจกแล้วเรียบร้อย เพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นบันไดสีดำเนาะก็เปลี่ยนเป็นกระจกเขาก็จะให้ความแบบโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ดูสบายตามากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียของเราก็คือเวลาจับก็จะเป็นรอยบีมต้องคอยเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเช็ดเช็ดตลอดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูข้างบนค่ะ ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วสวยงามขนาดไหนตามมาดูค่ะ และในโซนนี้นะคะก็คือโซนชั้นสองตรง double volume ของบีมนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คืออาจจะไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมาก แต่ว่าบีมก็เพิ่มมูลี่ไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ข้างหลังของเราก็จะเป็น chandelier ที่ลอกพลาสติกออกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนแรกบีมยังไม่ได้ลอกเนาะ ตอนนี้บีมลอกออกแล้วเรียบร้อย ก็ดูแบบสะอาดสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะโซนนี้นะคะบีมก็ได้เก็บของกระจุกกระจิกอะไรเก็บไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตรงนี้บีมก็ยังไม่ได้มีอะไรมาตกแต่งอยู่ดีอะค่ะบีมก็ยังคิดอยู่ว่าจะใช้อะไรมาตกแต่งดีหลายๆคนก็แบบแนะนำมานะ ต้องไปอ่านในคอมเมนต์หลายๆคนเขาก็แนะนำมาว่าใส่เป็นต้นไม้ไหมใส่เป็นหนังสือสิใส่เป็นเอ่อหุ่นตั้งอะไรอย่างเงี้ยบีมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนแต่ว่าบีมก็พยายามเลือกสิ่งที่มันเหมาะกับตรงนี้มากที่สุดแล้วก็ได้ใช้งานนะคะโอเคและโซนชั้นบนวันนี้นะคะบีมก็จะพาทุกคนไปดูห้องอื่นๆด้วยว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงมั่งนะคะ เพราะว่าบีมก็ยังไม่ได้เปิดอีกสามห้องให้ทุกคนดูวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมาดูกันไหม
ไป
ไปค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องที่เอ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคนตามเข้ามาได้เลย นี่นะคะ ห้องนี้คือบีมวางแผนว่าจะเป็นห้องรับแขกและห้องดูหนัง
อื
ไปในตัว
ม
โดยที่บีมอ่ะจะซื้อโซฟาที่สามารถยืดเป็นเตียงได้ค่ะ
อืม
เออคือแบบเราสามารถใช้รับแขกได้หรือว่าไหนที่ไม่มีแขกเราก็ทำเป็นห้องดูหนังได้อะไรเงี้ย แล้วตรงนี้ก็คือเราจะทำเป็นแบบที่วางทีวีอะไรเงี้ย เดี๋ยวแปะ reference ไว้ให้ ปึ้ง ห้องนี้นะคะก็จะคือแบบแต่งสไตล์ทึบๆหน่อย บิงก็เลยติดมูลี่เป็นสีไม้เข้มนะคะ โอเคค่ะ ห้องนี้ถัดไปก็ยังไม่มีอะไรนะ บิมเก็บของไว้ก่อนนะคะ ก็ไปดูห้องถัดไปเลยก็แล้วกันนะ ห้องนี้เป็นห้องนอนทีมงานนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้มานอนแบบประจำนะคะ แต่ว่าเราก็มีไปกลับบ้าง ใครที่แบบว่าทำงานแล้วต้องค้างก็สามารถมาค้างห้องนี้ได้ บีมก็ใช้เป็นติดมูลี่สีเดียวกับข้างล่างนะคะเป็นสีอย่างนี้
อื ม อืม
ก็ให้ความรู้สึกแบบมูจิมูจินิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่พาไปแบบซอกไซอะไรมากนะคะ แต่ก็จะบอกว่าโซนนี้ก็จะเป็นห้องนอนสำหรับใครหลาย ๆ คนที่มาได้เยี่ยมเยียนห้องนี้นะคะ ไปค่ะ โซนถัดมาต้องเป็นโซนที่ทุกคนรอคอยพูดเลย ก็คือห้องนอนบีม หรือถ้าใครยังไม่เคยเห็นสามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้ ติ้ง ก็คือ room tour นั่นเองนะคะ ที่บีมบอกว่าห้องบีมอะต้องการความแบบความสงบ บีมก็เลยติดม่านเป็นสีทึบนะคะ ทุกคนลองดูว่าสงบแค่ไหนมาดูกัน มืดปะ
มืด
วิ มืดมาก นี่แหละค่ะที่บีมบอกว่าแบบม่านบีมนี่เก็บแสงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวบีมจะเปิดให้ทุกคนมาดูสีม่านเข้ามา ไม่ได้เก็บห้องนะคะทุกคน นี่ใครอยากดูละเอียดก็เข้าไปดูใน room tour นะคะ แต่วันนี้บีมก็จะมาบอกสีม่านก่อน ทุกคนลองดูว่าม่านบีมเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ เป็นสีทึบ แล้วก็จะมีความแบบประกายแสงนิดนึง เวลาอยู่ในห้องจะให้ความรู้สึกแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าบีมเลือกเป็นแบบสีแบบประกายประกายนิดนึงอะไรเงี้ย เวลาโดนแสงกระทบเงี้ย ม่านเราจะมีความประกายออกมานะคะ โอเคค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เขาก็มีคลิปแยก ถ้าใครอยากดูก็ไปดูคลิปแยกเนาะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าก่อนที่หน้าเราจะมืดไปกว่านี้นะคะ ไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับ home tour ของบีมวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ บ้านบีมไม่ได้มีมุมอะไรให้ทุกคนทัวร์มากเท่าไหร่นะคะ ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าคลิปนี้สวยหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเอาไว้แต่งบ้านนะคะบีมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Little Beam Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอ่ะเข้ามาหรือว่าบีมได้มีเปลี่ยนแปลงมุมไหนนะคะบีมก็จะถ่ายรูปมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งแต่เราอาจจะไม่ได้ทำ home tour อีกแล้วปะเราอาจจะถ่ายเป็น photo album ลงในเพจนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะบีมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย